พี่นายพูดหน่อยได้ว่าอย่างเงี้ยได้ปะ
ฮัลโหลดูเพื่อนเยอะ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 เพื่อนโดนอยู่
พูดหน่อยพูดหน่อยดิพูดหน่อยดิ
อย่าดับอย่าดับดิใครก็ได้พูดหน่อยขอไฟหน่อยระวังเพื่อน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 ระวังระวังระวัง ฮัลโหลไกด์ให้หน่อยไกด์หน่อยไกด์หน่อยไกด์หน่อย
มันไว้
ฮัลโหลอย่าแตะอย่าแตะอย่าแตะดูเพื่อนเยอะอย่าแตะอย่าแตะแถวเฮ้ย
ว่าพวกมึงเล่นกูไม่เคยจะสนกับชื่อที่พวกมึงนะต้องการจะเค็ม
แหวมึงอ่ะ แหวมึงอ่ะ
ไม่ต้อง
อย่าลืมกักศพอย่าลืมกักศพ
ลูกกระโปรงกางเกงการมึงแค่มวย
อย่าลืมอย่าลืม
ต่อกันเลยดีกว่าพวกมึงอ่ะไม่ไหวหรอกไอ้สัตว์
สวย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 ดูเพื่อนเห็นเพื่อนตายไหมน่ะดูเพื่อนหน่อย
ควายอย่างกากเลยไอ้สัตว์อย่างโง่ไอ้ควายไหวเปล่า
ไม่รับกันละคำขอโทษเข้ามาเลยที่ตีนพวกกูมานี่
ไปอุ้มไปอุ้ม
มาตอนเช้ากูยังหัวควยเหมือนเดิมต้องขอบคุณพระ
อย่าลืมอย่าลืม
คนเดียวกับมึงทั้งหมดก็ได้ไอ้สัตว์เป็นควายแหละมึงไม่ไหวหรอกเป็นเหี้ยแหละเป็นเหี้ยแหละ
เด็กมีปัญ
รับเลยรับเลยเปิดเปิดเปิด
มุดอยู่ในบ้านนั่งแล้วไปเรื่อยมีอะไรภาษาแต่มึงเลือกพูดไปเรื่อย
ตายดิควายตายสองโดนกูไอ้เหี้ยกากเป็นควาย
เจอตัวจริงมันอยู่วิ่งหนีให้สดอยู่ที่
ควายสัตว์
ตบไม่ให้เลิกกบ
พ่อมึงไอ้สัตว์ พ่อมึงอะ
ขอพี่วานสัมภาษณ์ยัง
แม่มึงดิ
สี่พันเก็บตังค์ได้ห้าแสนโทรหาพวกกูตอนเหลือตังสี่พันใช่มันแล้วโซแลมมันขึ้นมึงคงจะคิด
กระจอกไอ้เหี้ยมึงมั่นใจควายอะไรไอ้เหี้ยกากโดนกูอยู่เลย
เสียเงินประกันตัวเพื่อนมึง
ไม่ต้องมาซ้อมมั่นใจใส่กูไอ้ทุเรศ
ข้าวอยู่หลังทีวีมึงเฟี้ยวมาก อยากจะเป็น
ควายอะ
คิดว่าเฟี้ยวมากขอร้องเธอให้พวกมึง
ตายดิเหี้ยโง่เป็นควายอะไรอะ
ก็แค่ลูกคุณหนูที่อยากพิสูจน์บางอย่างผ่านอินเทอร์เน็ตหายจากแมปไปตั้งสามสิบ
ควายเหี้ยโง่
พวกมึงยังไม่เข็ดเงินพวกกูน่ะมันซ้อนชั้นต่อให้นับทั้งวันมันก็ยังไม่เสร็จดิสกูมากูคิดว่าจะรับกูขี้เกียจฟังเพราะมันยังไม่เด็ดตื่นขึ้นมาตอนเช้า
ควายสัตว์
เหมือนเดิมต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้กูหัวควยเหมือนเดิมกูไม่ใช่ลิวเบบี้แต่ว่าตาเนี้ยแม่งคือไม้เธอฝากไปบอกให้เด็กมีปัญหาให้หลบเพราะพวกกูจะเดินมุดอยู่ในบ้านนั่งแล้วไปเรื่อยมีหลายภาษาแต่มึงเลือกพูดไปเรื่อยมากระทม
อยากวัดดอกมึงไอ้เหี้ยกากเยอะเว้ยไอ้น้อง
เจอตัวจริงมันอยู่วิ่งหนีเย็ดแม่ขอให้สดอยู่ที่ปากพูด
ควายอย่างโง่มาโมงกับเพื่อนมึงไอ้ทุเรศ มึงเอาอีกตัวบ้ามึงเอาอีกตัวบ้าไอ้สัตว์เพื่อนมึงโดนกูสองอ่ะมันควายนะมึงหันมาดิควาย ควายอ่ะ หันมาดิทุเรศมึงหันมาดิมึงหันมาดิยิ่งโง่
ย้ายบ้าน
พี่แฟงระวังพี่แฟงแกนได้แกน พี่แฟงยา
ควาย
ย้ายมาย้ายมาให้หมดย้ายมาให้หมดย้ายให้กระจายเลยให้มันวิ่งชุบกระจายกระจาย
เฮ้ยคนคนเราเยอะมากเลยนะโหล
ควายยิ่งออกกากไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไร
ดึงศพหน่อยดึงศพกลับมาบ้านกลับมาบ้านดึงศพกลับมาบ้าน
เห็นศพที่มันถือไหมดึงมาดิอย่าเล่นดิดึงออกมาเลย
ยัดต่อมายัดต่อมา
ควายกากไอ้เหี้ยเป็นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์ ตายดิเหี้ยโง่เป็นควายโดนกูตามไม่เหี้ยเล่นอย่างกากไม่ได้ขึ้นดิควายเล่นอย่างนี้ก็ไม่สู้กูอะไร
ย้ายส่งมาบ้านให้หมดย้ายส่งมาบ้านให้หมด
ควายแดนที่แบบหนีไปไหนควาย
เหี้ยกะหรี่
ตายดิเหี้ยโง่เป็นควายนะ
มึงฟังตอนกินข้าวหรือว่าขี้ก็ไม่สุดปากพวกมึงว่างปากอยู่ไม่สุดปากมีใครว่างเอาควยไปอุดทำเพลงเย็ดกันทุกวัน
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
ล้อทะลุหลุดข้าบกระดูกไม่ลูกกะ
กากอะ
ควายโดนกูติมึงวัดควายไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกไอ้น้องที่ขาที่ตุ๊ดไอ้ควายเล่
เปลี่ยนมีดได้แล้วเปลี่ยนมีดได้แล้ว
ตายดิควายยิ่งโง่เป็นควายอะไรอ่ะ
ไอ้ลูกกะหรี่เจ็ดปีหลังกูแค่
ควายตัวอีโก้เลยมึงไงควายเยี่ยโง่ทำมึงเยี่ยอะไรมึงไอ้บ้า
มาอุ้มมาอุ้มไปทีละคนดิอย่าเล่นตัวดิ
มาสกินโนสกิล
ควายกากที่ตัวเองไอ้ควายมันไอ้ควายอะไรไอ้
บอกให้พ่อมึงช่วยไม่ได้ล่อแค่พ่อแต่ล่อแม่มึงด้วยถ้าเป็นลูก
ควายมึงไอ้เหี้ยโหลนมึงฟอร์มควายอะไรเหี้ยกาก
ไปฟังไอ้พวกตะกละสิ่งที่พวกมึงทำยัง
ดูเพื่อนได้ดูเพื่อนได้ดูเพื่อน
หวยโง่ไอ้เหี้ยหวยโง่จัดเลย
แปลงสลับ
หวยโง่จัดเลยนี่หว่า
ที่เริ่มแสดงเด็กขมอยแม่งเริ่มทะแมงพอเพลงกูเริ่มจะแพงพวกเหี้ยแม่งเริ่มจะแรงตา
เหี้ย
คอในตอนที่มึงแม่งเริ่มจะแทงสุดท้ายก็
กะหรี่เหี้ยอะไร
มาส่งมาส่งมาเลยค่าผู้ควรประกบวงการแม่งตื่นตระหนกขับกิ้งไปหลายตลบไม่ต้องถึงกับเรียวแค่ไม่ต้องเสียไปที่ขนบโรงเรียนมึงยังไม่เก่าเคยหรือว่าแค่เป่าเดินผ่านกันแค่ทุกงานได้แค่ปัจจัยก็ได้แค่เห่านึกว่าเก่าแต่มึงมาฟังคนเก่าที่ถูกประคองมีแต่น้ำจิ้มเพราะแม่มึงเลี้ยงมาติดปานอมไงคาบกระดูกมาไอ้ลูกกะหรี่เสี่ยวครบสูตรและไอ้ลูกกะหรี่เดินตามตูดกันเป็นลูกกะหรี่พูดกับพูดพวกมึงเป็นลูกกะหรี่ยายแม่งใช่ว่าไอ้ลูกกะหรี่ขายตัวแล้วบอกให้ลูกระหนี่ไปไกลๆไปไอ้ลูกกะหรี่พวกมึงบ่นคุยอะไรกันว่าไอ้ลูกกะหรี่
ควายมึงไงที่กากมึงอย่าบ่นเยอะไอ้ควายไม่ต้องฟอร์มไอ้เหี้ย
ไอ้ลูกกะหรี่แดกให้อิ่มใส่ลูกกะหรี่ถ้ากูเป็นสลิมก็ไอ้ลูกกะหรี่หัวร้อนเลยไอ้ลูกกะหรี่โคตรขี้ฟ้องเลยไอ้ลูกกะหรี่ออกมาฟ้องเลยไอ้ลูกกะหรี่เชิญแคปลูกย้อนเลยไอ้ลูกกะหรี่พ่อมึงตีแม่กูไม่เหี้ยเหมือนพ่อมึงพ่อมึงขี้เงียนกูไม่เหี้ยเหมือนพ่อมึงเลี้ยงลูกเหี้ยสามเมียเหมือนกับพ่อมึงติดเหล้าเซียนกูไม่เหี้ยเท่ากับพ่อมึงใช้เงินเป็นเบี้ยกูไม่เหี้ยเท่ากับแม่มึงคุยใครก็เลียกูไม่เหี้ยเท่ากับแม่มึงดอกไข่
ควายเสี่ยวไอ้เหี้ย